Allow me to introduce myself. Who knows what dastardly crime he might perpetrate next? He's a very clever
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม JoeRealtech อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะพาไปดู Suzuki Swift เกียร์ธรรมดาครับเครื่อง พันสองร้อย กันนะครับว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้าง ก็คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาไล่ข้างครับใช้ E แปดห้า นะครับผม อันนี้กลุ่มรถซิ่งแถวไหนนะพี่
บางใหญ่ครับ
บางใหญ่หนึ่งสองเจ็ดคาร์วอชนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาวัดแรงม้ากันนะครับผมว่าไล่ข้างแล้วใส่กล่องสแตนเป็นยังไงนะก็คันนี้ได้ทำการติดตั้ง map แล้วนะครับผม ก็คือจูนสแตนร้อยก็เดี๋ยวเราไปรอชมแรงม้ากันครับ มาเดิมมาเดิม
อ๋อ ลืมเลยนะ เอออันนี้มาเดิม
ผมนี่ก็เป็นม้าเดิมนะครับผมแปดสิบหกตัวทอร์คร้อยสิบเก้า กี่ม้าดิ ยิ้มเลยกี่ม้า เก้าสิบพอแล้ว
สักร้อยหนึ่ง
โอเคก็เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ นี่นะครับผมหลังจากจูนมาแล้ว เก้าสิบแปด ตัว torque ร้อยสามสิบ นะครับผม กราฟต่างกันเลย กราฟสีเขียวนี้มันโดนฟังก์ชันรอบๆตัวนะครับผม ไม่ใช่ปัญหาแต่คือกราฟสีแดงเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าขี่หมดเลยนะครับ เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยครับ
ได้แล้วครับ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า ตัว นะครับผม นี่ครับ แรงม้าที่ได้ สนใจสเต็ปไล่ข้างก็ติดต่อได้นะครับ สวิฟ
เอาไป
ตรงรุ่น ชื่ออะไรครับ
มีนครับ
เดี๋ยวขึ้นเฟซให้เนาะ
ได้ครับ
โอเคครับ เนี่ยครับ สเต็ปไล่ข้างมีหัวฉีด มีคอย ท่อไอดี แล้วก็ท่อไอเสียครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ก็ฝากไว้ด้วยครับผม Realtechsystem นะครับผม ไปแล้วครับ